มีใครเคยเป็นบ้างครับ ลูกค้าหายลูกค้าลืม เพราะว่าเราลืมโทรไปนัดคอนเฟิร์มกับลูกค้าก่อนให้เขามาถึงวันนัดจริงนะครับ ใครที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสปาฟิตเนสหรือว่าแม้แต่ว่าโค้ชชิ่งการนัดนักเรียนหรือว่านัดลูกค้าให้มาตามตารางที่เขาบอกนะครับ ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เรามักจะเจอกันประจำเลยก็คือการที่พนักงานเรานี่แหละลืมเอง วันนี้ผมมีวิธีที่ใช้จริงอยู่ในออฟฟิศอยู่ตอนนี้ครับก็คือว่าผมจะทำการบันทึกข้อมูลลูกค้านะครับชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เก็บไว้ใน Google Sheet ครับแล้วจากนั้นก็ให้ตั้งเวลาด้วยโปรแกรม Make นะครับแล้วก็เชื่อมต่อด้วย SMS API นะครับทำการเชื่อมต่อแล้วก็ตรวจสอบตารางคิวในทุกวันนะครับก็คือทุกวันตอนเช้า8โมงเช้าเข้ามาเช็คปุ๊บถึงคิวใครที่ต้องโทรนัดหรือทำนัดวันนี้หรือเปล่า ก็จะทำการส่ง SMS ออกไปหาลูกค้านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกค้าก็จะเห็นว่าลูกค้าว่าร้านเรามีความเป็น professional มากขึ้นนะครับแล้วก็ดูเป็นน่าเชื่อถือมากขึ้นดังนั้นนะลูกค้าไม่ลืมนัดเราแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับใครที่อยากจะทำให้ธุรกิจของตัวเองดูมีโปรมากขึ้นแบบนี้นะครับแนะนำเลยครับตัว SMSKUB นะครับ SMSKUB เป็น SMS API ที่ว่าสามารถทำให้ทุกคนเชื่อมต่อโปรแกรม Make เข้ากับตัว Automation เข้ากับตัว SMS การส่ง SMS นี่ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับด้วยต้นทุนแค่ 0.24 สตางค์เท่านั้นเองนะครับ ใครที่อยากลองเริ่มต้นลองดูได้นะครับ smskub.com นะครับ